เราจับชีพจรเช้านี้มีหลายเรื่องแต่ว่าขอเริ่มด้วยเรื่องของบิ๊กโจ๊กก่อนเพราะว่าล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยปปช.มีมติแล้วนะครับสี่ต่อหนึ่งรับไต่สวนคดีบิ๊กโจ๊กกับพวกรวมทั้งหมดตำรวจเนี่ยมีห้านายที่อันนี้เป็นคดีแยกออกมาอีกมันจะมีคดีหลักแล้วก็คดีแยกออกมานะครับซึ่งคดีแยกออกมาเนี่ยที่บอกว่ามีบิ๊กโจ๊กแล้วก็ตำรวจนายอื่นๆที่ร่วมอยู่ด้วยมีใครบ้างคุณผู้ชม ตามนี้เลยแต่ว่าหลักๆนี่ก็คือบิ๊กโจ๊กแล้วที่เหลือเนี่ยเป็นลูกน้องนะเป็นนายตำรวจที่ใกล้ชิดก็ฟ้องห้าตำรวจที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันมินนี่และที่สำคัญเนี่ยปปช.ให้ข้อมูลเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าทำไมถึงไม่คืนสำนวนให้ทางพนักงานสอบสวนบอร์ดปปช.เห็นว่าเป็นการกล่าวหาคนที่ดำรงตำแหน่งสูงกว่าระดับผู้อำนวยการใครอ่ะบิ๊กโจ๊กนี่พลตำรวจเอกนะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นการกล่าวหานะครับว่ามีการกระทำความผิดร้ายแรงและตำแหน่งสูงด้วยเพราะฉะนั้นปปช.ก็คือเอาสำนวนที่เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กที่มีชื่อบิ๊กโจ๊กเนี่ยมาพิจารณาเองแล้วก็เรียกสำนวนที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้าในคดีเว็บพนันมินนี่มาดูด้วยนะฮะซึ่งไอ้สำนวนโน้นเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับตัวลูกน้องของบิ๊กโจ๊กอ่ะนอกเหนือจากนี้แล้วคุณผู้ชมครับ มีอีก คือเรื่องของฝรั่งที่เป็นมาเฟียหรือเปล่าตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมคือทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดกับรองผู้ว่าภูเก็ตเนี่ยดูหลายเรื่องคดีนี้เนี่ย เตะครั้งเดียวสะเทือนทั้งเกาะภูเก็ตเพราะมันขยายไปสู่ประเด็นอื่นด้วยนะครับตัวของผู้กระทำความผิดถึงแม้ว่าจะยกมือไหว้ขอโทษไปแล้วแต่ทีนี้เนี่ย ก็มาดูว่าแล้วยังไงต่อล่ะวีซ่าในการเข้าประเทศไทยวีซ่าประเภทไหนเป็นนักธุรกิจแล้วมาทำอะไรมาขออนุญาตเปิดปางช้างนะครับทีนี้เนี่ยวีซ่ากำลังจะหมดอายุในวันที่สิบสามมีนาคมซึ่งพอก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วมันมีคดีแบบนี้จะได้ต่อวีซ่าหรือไม่ถ้าไม่ได้ต่อหรือไม่ออกวีซ่าให้ก็อาจจะต้องโดนก็คือไม่ให้เข้าประเทศหรือถ้าจะต่อวีซ่าให้จะเป็นประเภทไหนเรื่องนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตบอกอย่างนี้นะครับว่ามีการตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองการเพิกถอนวีซ่าคือต่างชาติที่เข้าบ้านเราและทำกระทำความผิดเนี่ยต้องมาดูว่าควรจะให้อยู่ต่อไหมเอาพูดง่ายๆไล่เลยว่าหรือให้อยู่ต่อหรือจะยังไงดีอาจจะไม่ต่อวีซ่าเพิกถอนหรือ นอกจากไม่ให้อยู่แล้วแบ็คลิสต์ขึ้นบัญชีดำเลยไม่ให้กลับเข้าประเทศไทยย้ำนะฮะวีซ่าของคุณเดวิดคนเนี้ยกำลังจะหมดอายุวันที่สิบสามมีนาคมอ้าวแล้วยังไงอีกนอกเหนือจากดูเรื่องของประเด็นวีซ่าแล้วก็ยังสั่ง ผู้ว่าสั่งให้ไปตรวจสอบการรุกล้ำชายหาด เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยในหาดที่มันเป็นปัญหาเนี่ยยามูเนี่ยคุณผู้ชมชาวบ้านบอกว่าเมื่อก่อนมันก็เป็นป่าอุดมสมบูรณ์ดีนะหลังๆนี่โอ้โหสร้างเป็นวิลล่าขายให้กับต่างชาติเนี่ยหลังหนึ่งสามร้อย สี่ร้อยล้านแล้วมันไม่ได้มีหลังเดียวที่เป็นปัญหาไงมันอยู่ยาวทั้งแถบเลยเพราะฉะนั้นรุกล้ำชายหาดหรือไม่หรือมีการออกเอกสารสิทธิ์มายังไงซึ่งเรื่องนี้ทางผู้ว่าบอกว่าให้นายอำเภอของทุกอำเภอในภูเก็ตไปตรวจแล้วนะครับและถ้าเกิดว่าประชาชนชาวบ้านเห็นเรื่องของการบุกรุกร้องเรียนได้เผื่อว่าเจ้าหน้าที่อาจจะแบบเออเกาะภูเก็ตมันใหญ่มากไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะแจ้งข้อมูลผ่านศูนย์ดำรงธรรมได้เช่นเดียวกัน นี่คือประเด็นเรื่องของการตรวจสอบรุกล้ำชายหาดขณะเดียวกันผบตรครับบิ๊กต่อท่านสั่งให้อีกเรื่องหนึ่งเพราะอะไรเพราะ ฝรั่งที่ก่อเหตุมันมีภาพไงว่ารู้จักกับนายตำรวจระดับสูงเจ้าหน้าที่ในท้องที่เหล่านี้มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาจริงหรือไม่ตำรวจต้องไปไขคำตอบเอานะฮะว่าเอ๊ะเป็นหนึ่งคือต่างชาติหรือมาเฟียเนี่ยจ่ายเงินให้กับตำรวจภูเก็ต หรือเปล่าเลยยังอยู่ได้เพราะฉะนั้นผบตรท่านบอกแล้วว่าเรื่องนี้เนี่ยชั้นแรกสั่งให้ผู้การที่ภูเก็ตตรวจสอบแล้ว เพื่อป้องกันข้อครหาว่าตำรวจช่วยตำรวจด้วยกันเองผบตร จะส่งส่วนกลางก็คือส่งจเรตำรวจแห่งชาติ ลงไปตรวจสอบเรื่องนี้ คลุมหรือว่าครอบอีกชั้นหนึ่งทีนี้พอพูดถึงภูเก็ตเนี่ยคุณผู้ชมครับมันก็เมื่อกี้ที่บอกว่าเป็นมาเฟียต่างชาติเนี่ยภูเก็ตทุกวันนี้นะฮะ ตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้าภูเก็ตไม่ใช่ว่านักท่องเที่ยวทุกคนจะเป็นมาเฟียแต่ว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวที่เข้าภูเก็ตมากที่สุดณวันนี้คือคนรัสเซียรองลงมาคือคนจีนแล้วมันเกิดคล้ายๆกับชุมชนของคนรัสเซีย Little Russia หรือเปล่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาไปเที่ยวพัทยาใช่ไหมครับแต่ทุกวันนี้เนี่ยเข้าไปภูเก็ตมากขึ้นเพราะว่ามันเป็นผลกระทบ จากสงครามรัสเซียยูเครนก็ทำให้คนรัสเซียเนี่ยคือก็มองหาที่เที่ยวใหม่ๆด้วยแหละแล้วก็เข้ามาอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็ขณะเดียวกันเข้ามาลงทุนด้วยเพราะฉะนั้นมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันเยอะพวกวิลล่าพวกคอนโดหรูๆแล้วมันทำให้ที่ดินในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยคุณผู้ชมขยับราคาขึ้นอ่ะทำเลตรงเชิงทะเลนะราคาขยับไร่หนึ่งสี่สิบล้านบาทโหแล้วไม่พอนี่ป่าตองใครๆก็ต้องไปถูกไหมครับดูตัวเลขนี่เห็นแล้วจะตกใจราคาขยับไร่ละหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทเพราะฉะนั้นอีกมุมหนึ่ง คือรัสเซียที่เป็นมีตังอ่ะเข้าไปก็ช่วยทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่ดีขึ้นแล้วก็ราคาที่ดินก็ดีขึ้นด้วย ว่าแต่คงไม่ใช่เรื่องของการฟอกเงินเนาะก็คือเป็นเรื่องของการลงทุนว่าอย่างนั้นคุณผู้ชมครับอ่ะอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ขอแถมหน่อยคุณยิ่งลักษณ์นะคุณออนคุณยศเล่าไปละเพียงแต่ว่าจะให้ฉายให้เห็นว่าคดีของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย คดีก่อนหน้านี้อันล่าสุดนะก็คือเรื่องของคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีรถโชว์ใช่ไหมที่มีการกล่าวหาว่าเอ๊ะมีการล็อกสเปคหรือเปล่าโน่นนั่นนี่แล้วก็มี ปปชเนี่ยยื่นโดยตรงให้กับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองปรากฏว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมติเป็นเอกฉันท์ก็คือยกฟ้องคดีนี้นะครับคุณยิ่งลักษณ์กับพวกก็ถือว่าพ้นไปแล้วก็ถอนหมายจับ คือ ถ้าเอาง่ายๆศาลบอกมันไม่ได้มีเจตนาที่จะเอื้อประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างก็คือทำตามกระบวนการแล้วคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยคดีที่ขึ้นสู่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสามคดีมีสองคดีที่ศาลยกฟ้องมีแค่คดีเดียวนะครับที่พิจารณาไปก่อนหน้านี้มีคำพิพากษาออกมาก็คือคดีจำนำข้าวเท่ากับว่าตอนนี้ อื่นใดหมดแล้วคดีคุณยิ่งลักษณ์หมดแล้วเพียงแต่มันจะมีชนักอยู่เรื่องหนึ่งนะครับว่าแล้วคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยขออีวอนหนึ่งว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจะกลับมาประเทศไทยหรือไม่ส่งสัญญาณแล้วหรือเปล่าซึ่ง ในฐานะที่คอการเมืองเนาะหลายๆคนบอกเป็นคอการเมืองดูก้าวย่าง
ครับ
อา
ของคดีคุณยิ่งลักษณ์แล้วเนี่ย
ค่ะ
พอมันเหลือแค่คดีจำนำข้าวซึ่งอันนั้นน่ะศาลมีคำพิพากษาจำคุกห้าปี
อืม ค่ะ
และอายุความก็ยังไม่หมดก็คือนับเรื่อยมาเพราะคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยหนีการฟังคำพิพากษาออกนอกประเทศถูกไหม
ครับ
ทีนี้หลายคนก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะเหลือคดีเดียว
อืม
แล้วคุณยิ่งลักษณ์จะใช้โมเดลเดียวกับคุณทักษิณได้ไหมก็ต้องย้อนว่าอ้าวแล้วคุณทักษิณใช้โมเดลอะไร
ค่ะ
ในการเข้าประเทศไทยก็คือมีการขอพระราชทานอภัยโทษ
อา
ก่อนแล้วก็เข้ามาเพียงแต่ตอนนั้นไม่ได้เป็นข่าวเข้ามาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็คือ
ค่ะ
ไปที่ราชทัณฑ์เข้าเรือนจำไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ
อ
ครับ
ส่วนของคุณยิ่งลักษณ์เป็นไปได้ไหมว่า
า
step เดียวกันเลยก็คือขอพระราชทานอภัยโทษ
ค่ะ
หรือลดโทษ
อา
ในลักษณะแบบนี้ซึ่งหลายคนก็จับตาดูว่าเออสัญญาณค่อนข้างจะชัดเจนนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าคุณยิ่งลักษณ์อาจจะเลือกแนวทางเดียวกันก็ได้หรือเปล่า
อืม
อืม
เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ใช่เจ้าตัวเนาะ
แต่ด้วยอายุเนาะอายุ
ก็ทั้งหมดที่เรา อะไรนะ
ใช่
อะเนาะ เรื่องของการพักโทษอะเนาะ
เอ
อดีตนายก
อ
ต้อง
ทักษิณก็ เจ็ดสิบ กว่าคุณยิ่งลักษณ์ปีนี้น่าจะ
ใช่แล้วอายุด้วย
ห้าสิบหก
คือยังไม่อาจจะไม่เข้าเงื่อนไข
เพราะฉะนั้นเงื่อนไขมันจะต่างกันอยู่ในบางเรื่องแต่บางอย่างมันอาจจะคล้ายกันอยู่
เออเงื่อนไขมันจะต่างเหมือนกัน ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ทีมข่าวของช่องวันสำนักข่าววันนิวเราจะตามประเด็นให้
ค่
ครับ
ติดตามในช่วงข่าวเที่ยงแล้วก็ข่าวเย็นช่องวันได้ครับ
ะ
ได้เลยครับผมขอบคุณคุณโจด้วยนะคร
ค่ะ
ครับ
ับ